ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย มุ่งสร้างความรอบรู้ ตอบโจทย์การสร้างวินัยทางการเงิน ฉลาดใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินผ่านคู่มือ วางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด
เล่มแรกเนี่ยนะคะจะเป็นเล่มเรื่องวางแผนทางการเงิน ในนี้จะบอกเลยว่าคุณควรจะจดบัญชีรายรับรายจ่าย เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าเราใช้เงินไปมากที่จุดไหน ถ้าเราไม่ได้จดนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการตั้งเป้าว่าเป้าหมายในชีวิตควรจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น ระยะกลางระยะยาว ซึ่งเป้าหมายก็ควรจะเป็นเป้าหมายที่วัดได้ และเป็นเป้าหมายที่ท้าทายแต่สามารถทำได้นะคะ แล้วก็จะบอกวิธีว่าคุณควรจะทำตามเป้าหมายมีการ revise เป้าหมายอย่างไร เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายอย่างนั้น
รักษาสิทธิ์ รู้หน้าที่ มีเป้าหมายทางการเงิน
ส่วนเล่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นเล่มเรื่องสิทธิและหน้าที่ในนี้ก็จะบอกเลยว่าคนเราเนี่ยมีสิทธิ์เวลาไปใช้บริการทางการเงินนะคะ มีสิทธิอะไร เช่น มีสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน เพื่อให้เรามีข้อมูลที่ถูกต้องในการตัดสินใจ มีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินตามที่เราต้องการอย่างอิสระ เช่นสมมติว่าเราเข้าไปแล้ว ผู้ขายบอกว่าทำสินเชื่อแบบนี้ต้องทำประกันกับบริษัทก เรามีสิทธิ์เลือก ถ้าเรามีบริษัทอื่นถูกใจอยู่แล้ว เราก็เสนอได้ว่าเราอยากทำกับบริษัทอื่นได้ไหมนะคะ สิทธิที่สามก็คือเมื่อเราไปใช้แล้วถ้าเกิดพบปัญหาอยากจะร้องเรียน เราสามารถร้องเรียนได้ และเขาก็ต้องมีการชดเชยให้เรา ถ้าพบว่าเป็นความผิดจริงนะคะ และเราก็มีหน้าที่เหมือนกันนะคะ หน้าที่ของผู้ใช้บริการก็จะต้องรู้จักเปรียบเทียบข้อมูลก่อน ก่อนที่เราจะตัดสินใจ ถ้าเราเป็นหนี้เราก็ต้องชำระหนี้ที่เราก่อขึ้นนะคะ
รู้รอบระวังภัย
ส่วนเล่มที่สามอันนี้ก็จะเป็นเรื่องภัยทางการเงิน ดูซิว่าในนี้เรามีการสรุปมาให้ดูค่ะว่าภัยทางการเงินที่เขาฮิตๆกันที่มีการหลอกลวงกัน แล้วก็มีร้องเรียนเข้ามาที่ศูนย์นะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีตัวอย่างเลยเผื่อว่าเวลาคนอ่านแล้วจะได้เห็นภาพว่าอ๋อเขาหลอกลวงกันอย่างนี้นี่เองจะได้ระวังป้องกันตัว ถ้าเราเจอเหตุการณ์ใกล้เคียงกัน ก็จะได้ไม่หลงตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ
คิดก่อนเป็นหนี้
ส่วนเล่มสุดท้ายก็จะเป็นเล่มที่เราบอกถึงเรื่องคิดให้ดีก่อนเป็นหนี้ เป็นหนี้อย่างไรถึงจะมีความสุข เรามองแล้วว่าเราจะเป็นหนี้รถหรือเป็นหนี้บ้านดี ดอกเบี้ยเขาคิดต่างกันอย่างไร เป็นหนี้รถแล้วไม่ใช่มีแต่ค่าใช้จ่ายเรื่องหนี้อย่างเดียว ก็ตามมาด้วยค่าน้ำมัน ค่าที่จอดรถ ค่าประกัน อะไรต่างๆมากมาย นอกจากนั้นก็จะมีบอกค่ะว่าทำยังไงถ้าเรามีหนี้อยู่แล้ว จะจัดการหนี้สินอย่างไร ทำยังไงจะลดทอนหนี้สินหรือจัดการให้เราสามารถมีหนี้อย่างเป็นสุขได้
ทั้งหมดนี้สามารถส่งซองเปล่าติดสแตมป์ สิบห้า บาท มาที่ธนาคารแห่งประเทศไทย จากมุมซอง ขอคู่มือรอบรู้ด้านการเงิน หรือดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้ครับ ส่วนใครอยากสอบถามปรึกษาปัญหาร้องทุกข์ โทรได้ที่สายด่วน สิบสอง สิบสาม ครับ